เจ้าสิงห์ทองตัวนี้จะทำยังไงบนภูผา เพื่อตามหาดอกไม้มงคล ว่าแล้วเราเดินทางกันต่อดีกว่า ดูครับเขาจะข้ามไปได้อย่างไร ไปแล้วโอ้โห ตบมือกันสักหนึ่งครั้งครับ โอ้โห จะไม่ตบมือกันหรือไงครับ เหาะเหินโจรทะยาน ทำไมมันช่างหวาดเสียวอะไรขนาดนี้ เฮ้ย เจ้าดอกไม้มงคลนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ เราจะทำยังไงกันดี กลับมามองทางด้านหลัง เอ๊ะ ก็มองหาดอกไม้มงคลไม่เจอ วนดูสักหนึ่งรอบ มองไปมองมานึกคิด เอ๊ะ วนดูก็แล้ว ว่าแล้วไซส์ดูสักหนึ่งครั้ง นี่ครับตบมือให้นายหน่อยครับมาแล้วรางวัลมาลัยน้ำใจนะครับ โอ้โห รางวัลมาลัยน้ำใจของเรามาแล้วนะครับ มาลัยน้ำใจกับดอกไม้มงคลนะก็ขอให้ท่านที่มอบมาลัยน้ำใจนี้นะครับ มั่งมีสีสุขนะครับร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนนะครับ เรามาดูครับกับเจ้าสิงโตทองตัวนี้ เขาจะเดินทางข้ามภูผาไปได้อย่างไร นึกไปนึกมานึกไปนึกมา ฝืนอยู่ตรงนี้เราชักไม่ได้การ ว่าแล้วเราเดินทางกันต่อดีกว่า โอ้โห โอ้ย มันเสียวเหลือเกินโอ้ยมันสั่นจริงหรือเปล่าเว้ยโอ้ย อันนี้คือท่าทางการแสดงนะครับเขาเรียกว่าท่าเกาะหน้าผานะ เกาะหน้าผาเพื่อชะโงกมองดอกไม้มงคลนะครับ โอ้ยเราจะทำยังไง เจ้าดอกไม้มงคลนี้อยู่ตรงไหน ครับใครจะมอบอะไรน้ำใจติดดอกไม้มงคลก็เชิญนะครับ ดอกไม้มงคลนะฮะให้ท่านมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ นึกคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะ เราจะเดินทางไปทางไหนกันดี ชะโงกหน้าผานี้ก็แล้วก็ยังไม่เจอเจ้าดอกไม้มงคล ท่าทางสีดอกไม้มงคลจะไม่ค่อยชัดเจน ครับท่านผู้ชมนะฮะที่ชอบสนใจในการแสดงครับจะมอบอะไรน้ำใจติดดอกไม้มงคลก็เชิญนะฮะตอนนี้ทีมงานเราเดินไปหาท่านนะครับ ให้ท่านยกมือขึ้นนะ มาลัยน้ำใจสีอะไรก็ได้นะครับถือว่าเป็นน้ำใจจากการชมการแสดงของทีมงานลูกชัยมงคลนะ เดินทางมาหลายร้อยราตรี รู้สึกมันช่างจะเหนื่อยล้าขึ้นทุกที เราจะทำยังไงกันดีเพื่อที่จะเดินทางตามหาดอกไม้มงคลนี้ให้เจอ เฮ้ ทำไมมันเหนื่อยสักอะไรขนาดนี้ แล้วเราจะเดินทางไปกันต่อกันดีหรือเปล่า เจ้าดอกไม้มงคลดอกนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ท่านนายกประจวบครับสิงโตบอกว่ามองดอกนี่มาแล้วตบมือให้นายกครับมาแล้วครับมาอะไรน้ำใจดอกไม้มงคลนะครับให้ลูกชายสุดที่รักนะฮะโอ้โหมาแล้วนะ เห็นคร่าวๆว่าสีเทาๆนะครับเทาแบงค์เทานี่เราเปรียบเสมือนวันพระนะครับ พ่อพระนะฮะพ่อพระแห่งบางเสาธงนะครับท่านนายกประจวบลีลาภัทรากรนะครับ สีเทาๆมาแล้ว เรามาดูครับ เดินทางกันต่อดีกว่า ไปแล้วครับโอ้โห ชมมาดูข้างล่างอีกหนึ่งครั้ง เฮ้ยเสียวท่านผู้ชมบอกเสียวเลย เฮ้ย ยังไม่สุดหน้าผานะครับ ยังมองหาดอกไม้มงคลไม่เจอ จะทำยังไงกันดี หรือว่าจะกลับลงไปก็ไม่ได้การ ถ้าขืนกลับลงไปโดนนายเล่นแน่ เราต้องหาดอกไม้มงคลนี้ให้เจอ เพื่อที่จะนำดอกไม้มงคลนี้มามอบให้กับท่านนายกประจวบ เรามาดูครับเจ้าสิงโตทองตัวนี้นะจะเจอดอกไม้มงคลได้อย่างไร ดอกไม้มงคลนะครับมาด้านหน้านะ ตอนนี้สิงโตจะรับประทานดอกไม้มงคลนะครับเรามาดูลีลาของเขา ตบมือกันสักหนึ่งครั้งครับท่านี้ถือเป็นท่ายากหนึ่งท่าการแสดงนะครับ ขึ้นไปสวมมันแป้นเดียวนะ นี่ไงจุดดอกไม้มงคล เราเจอเจ้าแล้ว ยืนหัวลงไป ก็ข้ามไม่ได้ จะทำยังไงดี หัวใหญ่กว่าเสานะครับ นึกคิดติ๊กตอกติ๊กตอกเราจะทำยังไงจะเจ้าดอกไม้มงคลนี้ เราต้องหาวิธีรับประทานให้ได้ มาทางนี้ก็ไม่ได้ จี้มาทางนี้ก็เข้าไม่ได้ เอ๊ะจะทำยังไง แย่ขาก็ลงไปก็ยังไม่ถึง เราต้องหาวิธี เรามาดูครับ ลงไปแล้วครับ นี่ครับคีบขึ้นมาครับ เรียบร้อยตบมือดังๆให้กับเจ้าสิงโตทองตัวนี้ครับ หาวิธีจนสำเร็จนะฮะ กราบประทานอภัยนะครับรถทอทงลอจุฬา5374นะครับไฮลักซ์วีโก้นะฮะช่วยขยับรถหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับต้องรบกวนเวลาสักเล็กน้อยนะครับวีโก้5374นะครับต้องขยับรถสักเล็กน้อยนะครับขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวเสร็จจากการแสดงชุดนี้นะครับเราจะมาชมการต่อตัว บนภาคพื้นและไม้ไผ่นะครับและชุดสุดท้ายจะเป็นการแสดงมังกรทองพันเสา พร้อมกับการปล่อยป้ายอวยพรวันเกิด และจุดพลุขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับเป็นการเฉลิมฉลองงานมงคลในวันนี้นะเป็นการอวยพรวันเกิดให้กับท่านนายกประจวบลีลาภัทรากรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบางเสาธงนะมังกรทองปล่อยป้ายอวยพรพร้อมกับการจุดพลุอวยพรขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับเรามาดูนะชุดสุดท้ายนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่สนใจในการแสดงสิงโตมังกรทองทีมงานลูกชัยมงคลนะครับก็สามารถติดต่อได้กับนายกเทศมนตรีนะนายกประจวบหรือว่าจะเป็นนายนะร้อยเอกเมตตาเต็มชำนาญนะครับนายตู่ติงลี่นะครับนายของเรานะที่ให้การสนับสนุนหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมงานลูกชัยมงคลเมตตาธรรมนะครับ ถ้าท่านสนใจไปแสดงในงานมงคลต่างๆในบ้านท่านนะสามารถติดต่อได้นะครับ ตอนนี้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับกำลังไปประทานพรนะให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะโดยนำก้อนทองนะครับที่เราได้พุทธาภิเษกหรือว่าปลุกเสกนะครับมาจากเก้าวัดเก้าเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้บูชานะครับให้ เรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋านะโดยการนำเงินมาต่อทองนะครับก้อนทองที่ท่านได้รับนี้เราปลุกเสกมาเรียบร้อยนะ ท่านเก็บไว้ที่กระเป๋าสตางค์ของท่านนะครับท่านจะมีแต่เงินทองไหลมาเทมานะครับกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะ หรือว่าไว้ที่โต๊ะเก๊ะลิ้นชักของท่านนะฮะให้กิจการค้ามีความเจริญรุ่งเรืองมีผลกำไรให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ ของก้อนทองนี้เราปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเทพเจ้าไฉสิงเอียะหรือว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ เราดูครับเจ้าสิงโตตัวนี้จะลงกันท่าไหนขึ้นอีกท่าหนึ่งลงอีกท่าหนึ่งนะ สิงโตตีลังกาเป็นยังไงเรามาดูครับ อย่าพลาดสายตาครับเรามาดูครับลีลาการตีลังกาของสิงโตทองตัวนี้ โอ้โหไงครับ นั่งลงครับทีมงานนั่งลงครับลงครับทีมงานลงครับเรามาดูครับอย่าพลาดสายตาครับ ตบมือนะครับตีลังกาลงจากเสาเลยครับเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าการคว้าแชมป์นะของการโดดเสาดอกเหมยชุดนี้ครับที่เราคว้าแชมป์มานะพระราชทานนะครับ